พี่บักครับ
เออข้ามเขาลูกนี้ ที่ฝั่งนู้นเลย เนี่ยเขาขี้เกียจลงที่ตะมวยไปกู้ กู้ตรง ร่องน้ำที่เจอไอ้สามคนนั้น แล้วเอา
หมอกรอบเลย
ก่อนถึงลวดหนาม ที่ทางเอารถสุด
เราลงมาจากยอดนู้น
ที่ช่องตูหลงเลี้ยวขวาไปอ่ะ ใช่แถวนั้น
เอารถมาได้แค่ตรงนั้น
ใช่แล้วก็เดินเดินไป เริ่มร้อน กลางคืนด้วย พกไป
ลงมาเลย ตาตุ่ม ตาตุ่มเอง
ก็ไม่เปียกนะผมอะ
แค่ตาตุ่มเอง
เฮ้ยเฮ้ยพี่โดน
ลงมาเลย เต้นยังแห้งอยู่เลย
องเลยเนี่ย
ไปไป เฮ้ย เก็บเจตภาพ นี่ โอ้ยยังยังยัง นี่ รองเท้าไม่เปียกอ่ะ ข้ามกันมาทุกคนแล้วไปต่อ